สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูปุ๊อีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ในเรื่องของเศษส่วนในคลิปที่สี่ วันนี้เราจะมาดูในเรื่องการบวกเศษส่วนนะคะ การบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ ดูนะ นัดกำลังระบายสีรูปสองรูปนะคะ ดูรูปที่หนึ่งนะคะ รูปที่หนึ่งระบายสีเทาเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ของรูปนะคะ และระบายสีม่วงเป็นเศษสองส่วนสี่ของรูป จะเห็นว่ามีส่วนที่ระบายสีเทาไปแล้วเนี่ยเป็นเศษสามส่วนสี่ของรูปนะคะ ส่วนที่ระบายสีไปแล้วเป็นเศษสามส่วนสี่ของรูปนะคะ รูปที่หนึ่งระบายสีเทา ส่วนรูปที่สองเนี่ยระบายสีม่วงที่ระบายไปแล้วเป็นเศษสามส่วนสี่ของรูปนะคะก็จะเป็นเอาเศษหนึ่งส่วนสี่ไปบวกกับเศษสองส่วนสี่ เวลาบวกเนี่ยเราบวกแต่ตัวเศษนะคะ ก็เอาหนึ่งไปบวกสองส่วนตัวส่วนยังคงเดิม ไม่ต้องเอาไปบวกกัน ตัวส่วนยังคงเดิม บวกแต่ตัวเศษด้านบนนะคะ ก็ได้เท่ากับเศษสามส่วนสี่ ต่อไป รูปที่สองระบายสีเทาเป็นเศษสองส่วนแปดของรูป แล้วก็ระบายสีม่วงนะคะ เศษสี่ส่วนแปดของรูป จะเห็นว่าส่วนที่ระบายสีไปแล้วเนี่ยเป็นเศษหกส่วนแปดของรูป ก็คือเอาเศษสองส่วนแปดเนี่ยไปบวกกับเศษสี่ส่วนแปด เวลาบวกเราใช้แต่ตัวเศษบวกกัน ส่วนตัวส่วนยังคงเดิม ก็เอาสองไปบวกสี่ก็เท่ากับหกก็ได้เท่ากับเศษหกส่วนแปดนะคะ การบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ การหาผลบวกของเศษสองส่วนห้ากับเศษหนึ่งส่วนห้า เห็นไหมคะ เอาเศษสองส่วนห้าไปบวกกับเศษหนึ่งส่วนห้าก็ได้เท่ากับเศษสามส่วนห้า เพราะเวลาบวกเราใช้แต่ตัวเศษไปบวกกันส่วนตัวส่วนยังคงเดิมนะคะเรามาสรุปกัน การบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันให้นำตัวเศษมาบวกกัน ให้นำตัวเศษมาบวกกัน โดยตัวส่วนยังคงเดิมนะคะ วันนี้ไม่ยากนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดี